ย่างมานำกันกับพี่น้องค่ะ กับพระเอกโบ้วัชระเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เออ ซ้อมทั้งห้านแล้ว
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ตลอดชายหญิงสาวบ่าวคนทั้งลุงป้า
เนี่ย ว่าอย่างก็เป็นหมอลำเบิด เออ
มื้อนี้มากันแน่นขอบคุณแฟนพี่น้องใหม่
เออ อันเอฟซีรัชดาพลาผลบ่ดิ
ทางไกลทางไกลก็มาแน่นอากอ
มันว่ามักไม่เยสำบ่ดิก่อนล่ำบ่ได้รัชดาเบิด
ซ้ำดา
อ๋อซื้อสำดาบ่พระเอกสำดาเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
บ่ล่ะมักเบิ่งซื่อๆแต่บ่ได้
<laughs> ไอดอลติสวัสดีค่ะนี่ค่ะมาแล้วมาแล้วพี่น้องซ้อมล่ำซ้อมหยังเนาะพี่น้องค่ะ
เอา
พร้อมหน้าเฮี้ยงตาค่ะพี่น้องเออ
หน้าพร้อมตา
นั่งนำเพิ่นกำสิ
พี่พี่มาล่อซ้อมล่ำนะคะ
เอานี่เขียวแม่ง
เนี่ยอาจจะเขียวแม่งไม่กินสู่อันเก่าไม่ได้เบิดอยู่ <laughs> เดี๋ยวบอกยังเกาะยังเกาะ
แต่แขวบ่แม่งกันหมู่บ่อยากเว้านำอยู่มันกินแรง
กันได้ว่าคนนั้นยิ่งใหญ่หลายเติบ
ส่ำใดเดี๋ยวนี้ส่ำร้านอยู่บ่
สมัหารระเบียบนี่แล้วพุ่นโอ้ยนั่นเอาสากมาลงนี่อยากเห็นสากแล้ว
สากอยู่ไสครัวพู้นตั่วสาก
สาก
โอ้ฉาก
เออ
ว่าสากเนาะก็สิอยู่ในครกนำ
ตลกดีให้เอานางก็คือนางหนาก็มูแท้
นั่งดีดี
มากกว่ามูต้องนางหนาแฮน
มาช้านั่งหลังพู้นแหล้ว ยุงแล้วจ๋อพู้นแหล้วบัดนี้
ให้เราเพจพระเอกกล้องธินกิน
กรุงที่นครเนาะ
กูที่นอนอ่าน้องอาร์มนะคะ
โอ้ย
อ๋อโอ้ป้าป๋าบ่โอ้น้องอาร์มอยู่พูดโอ้
ป้าป๋าเนาะ ป้าป๋าใหญ่ป้าป๋าน้อย
คือกันเนาะว่ามัน
ป้าป๋าน้อย
อุ้มดีๆนี่เบิ่งหน้า
ลาน ฮะ
อยู่อุดปุดอยู
เหม็นเหม็นขี้
่
<laughs>
เถ้าไปแห้งอะนะเบิ่งหน้ามัน
หน้าอยู่สิ
นี่เด้ค่ะอุ้มดีมาเลยติ้วอุ้มยังไงสิ
หา หาทุ่มครึ่งพอดีฮะ
เราซ้อมรำห้าทุ่มทุกวันเลยแปรแจ้งซุมือ
ครับผม แพ้แจ้งซุมื้อ
ผลงานก็ต้องพี่น้องต้องให้กำลังใจเด้เพราะว่าเขาเต็มที่มากับผลงานปีนี้นะคะ
ใช่ครับเราก็รอน้องๆแดนเซอร์ลงจากเวทีก่อนเราถึงจะมาซ้อมบนเวทีได้
ใช่
นะครับเป็นซ้อม blocking บล็อกหยังอยู่ตอนนี้
เลกกิ้งด้วยใส่
โอ้ย blocking
บ็อกกิ้งบอกเพราะเป็นเลกกิ้งนี่ซะเนาะแดนเซอร์มีเลกกิ้งพร้อมบ่ปีนี้ซะเนาะ <laughs> เล่นมุกนี่เด้อเล่นมุกนี่ใส่พระเอกโบเล่นมุกนี่ใส่พระเอกโบ
โอ้วันลบพันขี่
ลมผ่านพัดตอง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำแฟนตลกของทีม
อืม
กล้องหยังมามั่วแท้
งานครับ
กล้องนะ
ทางช่องตุ๊บตับ
มันมั่วก็บ่เซ็ตแหน่ใจก็ได้
มันอยากได้สิบห้าดิ
สวัสดีพี่น้อง
ครับ
<laughs> เอาพี่น้องเอาไปสวัสดีสกอนพี่น้องขายคลิปนี้เนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แก่นปีหน้า